สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบเย็นอีกสักชุดนะครับ เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับสวยๆผิวกระจก ไม่มีเข็มนะครับเป็นบล็อก พระศกจุด ไม่มีเข็มนะครับสวยๆจมูกโด่ง สวยๆผิวงามๆเอาพันสามนะครับพันสามร้อยนะจมูกโด่งจริงนะองค์นี้ หนึ่งพันสามร้อยบาท ขวัญถุงหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับเหรียญขวัญถุง เป็นหนุมานนะแปดร้อยนะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเขตอุดมศักดิ์นะฮะ หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ ปีสามหก สามร้อยนะครับสามร้อยบาท งูเล็กหลวงพ่อเอียนะครับผิวไฟสวยๆเลย ส้มเลยนะครับส้มเลย สวยๆเลย ส้มๆสวยๆแบบนี้นะครับ พันสี่ร้อยนะครับหนึ่งพันสี่ร้อย ล็อกเก็ตฉากเงินหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นล็อกเก็ตของรอห้านะครับเป็นหลวงพ่อเกษมสร้างนะต่อโค้ดนะเลขโค้ด สองศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะครับ เอาห้าร้อยแล้วกันนะห้าร้อย ชินราชหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะครับบินบน บินมุมบนนะครับถ้าไม่บินเนี่ย ถ้าน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบหมื่นนะครับบวกลบนะ พันปลายๆนะครับ ชินราชหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะบินบนเนี่ยเอาสัก พันสองนะเอาพันสองร้อยบาทนะครับปีสองหนึ่งทันตัว กริ่งนักโทษประหารนะครับกริ่งนักโทษประหาร กริ่งนักโทษประหาร กริ่งนักโทษประหารจังหวัดอุทัยธานีนะครับประสบการณ์ก็ตามชื่อนะครับมีประวัติลงใน Google นะครับ เหลี่ยมคลาสสิกนะเหลี่ยมประกบ เอาพันสี่นะครับพันสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเอียกรรมการนะครับไทยรักไทยแบบมีโบต่อโค้ด นะครับด้านหลัง ก็ไหลทอง ไทยรักไทยพันร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท เสือน้อยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะจมูกแตะนะจมูกแตะก็คือเป็น ที่บล็อกนะครับ เป็นที่บล็อกพระไม่ได้ใช้นะเป็นที่บล็อกจมูกแตะนิดนึง หลวงพ่อสุดเสือน้อยหลวงพ่อสุด หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับผิวสวยเดิมๆพระไม่ได้ใช้เลยจมูกนิดเดียวพันสามสวยๆสองพันห้านะ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับทูโทนเนื้อดินทูโทนห้าร้อยบาทนะครับขาวแดง ไม่ค่อยเจอนะทูโทนสองสี หลวงปู่ดุลนะครับรุ่น ปีสองห้าสองหกนะครับหลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม ปีสองหก หลวงปู่ดุลหลวงปู่ดุล หลวงปู่ดุลแปดร้อยบาท ขุนแผนขุนแผนวัดจีนปีหนึ่งแปดหลวงพ่อกลวยหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับห้าเหลี่ยมพิมพ์ใหญ่นิยมสุดนะครับเก้าร้อยบาท นะห้าเหลี่ยมนิยมสุดนะครับในในสาย ขุนแผนจตุรพิธพรชัยเนี่ยวัดจีนเนี่ย เนี่ยแพงสุดนะครับเก้าร้อยบาท เหรียญหล่อนวะหลวงพ่อเกษมนะครับนวะนะพร้อมกล่อง สี่ร้อย เหรียญหลวงพ่อกลั่นปีหนึ่งสองนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสก พร้อมโบนะปีหนึ่งสอง สองห้าหนึ่งสอง หลวงปู่ดูปลุกเสก เอาพันสามร้อยนะพันสาม ท้าวมหาพรหมนะครับวัดโกกแก้ว หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเนื้อผง ห้าร้อยบาท หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปีหนึ่งห้านะครับมีโบติดโบ กรรมการนะครับ แปดร้อยบาทกระไหลทอง พร้อมโบแปดร้อยบาทหลวงปู่หลวงปู่โตปลุกเสกประสบการณ์สายเหนียวเลย ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ